ไตปลาแห้งสูตรอาหมะ จากร้านจี้ออ ของฝากจากกระบี่ เป็นไตปลาที่ผลิตจากปลาซาบะล้วนๆ และมีเครื่องแกงที่เป็นสูตรลับจากอาหมะ หรืออาม่า รสชาติแซ่บ หรอยแรงตามฉบับของพริกแกงใต้แน่นอน ใครที่เป็นสายกินเผ็ดไม่ควรพลาด ไตปลาอย่างดี เนื้อปลาเน้นๆ หอมเด่นเครื่องแกง ไตปลาแห้ง สามารถเก็บได้ 1 ปี โดยวิธีการ Sterilization ไม่ใช้สารกันเสียใดๆ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียว และผักเคียงตามใจชอบ หรือทำเป็นแกงไตปลา ทานคู่กับขนมจีนก็ได้ ทำเป็นคั่วกลิ้งไตปลาก็ดี ส่วนประกอบที่สำคัญของไตปลาแห้ง ประกอบไปด้วย เนื้อปลาย่าง น้ำพริกแกงสูตรเฉพาะ ไตปลา และเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ได้รับมาตรฐาน อย. รับรองว่า สด สะอาด ถูกหลักอนามัย บรรจุอยู่ในแพ็กเกจรูปแบบกล่องที่มีซองสูญญากาศบรรจุไตปลาแห้งอยู่ภายในกล่องอีกที ทานง่าย สามารถฉีกซองและรับประทานได้เลยทันที ไม่ต้องยุ่งยาก ไตปลาแห้งขนาด 100 กรัม ราคา 90 บาท สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ มีไว้ติดครัว รับประกันความแซ่บแบบใต้แท้ๆ ไตปลาอย่างดี เนื้อปลาเน้นๆ หอมเด่นเครื่องแกง ร้อยแรงกับสูตรลับฉบับอาหมะ